ชดำเนินไป มานี่แหละฮะมวยราชดำเนินเพชรทวีนะฮะก็เรามาดูกันสิว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ผมจะดูสิครับว่ามวยอย่างนี้มาดูโอ้โห สามเอ มวยตัวนี้ปกติแล้ว แหมไม่อยากจะพูดเลย นะต่อยยาก เป็นมวยจากทางอีสานนะฮะก็จากเพชรยินดีเขาส่งมานะฮะเป็นมวยบุรีรัมย์เป็นมวยซ้ายสวยงามเตะซ้ายต่อยซ้ายตั้งรับแน่นนะฮะเตะซ้ายต่อยซ้ายดูนะฮะ สวยงามฮะ แล้วถ้าพูดกันถึงเรื่องเหลี่ยมมวยลักษณะมวยจะอยู่กับน้ำเงินนะนะออกแข้งซ้ายเนียนๆไปเลยฮะแต่ทางมวยใต้ของเขาเป็นไงวันนั้นนะครับเพชรทวีก็จากทุ่งสงสินะกิตติชัยนวลศรี คุณเนนอันนี้หัวหน้าคณะที่สังคมมวยยอมรับเป็นคนดีจริงๆซื่อสัตย์นะฮะแล้วไม่ ไม่มีอะไรที่คนไม่รักเลยรักหมดดูนะฮะดูการดูลีลาการต่อยของมวยเอก จะว่าเขาถอยก็ไม่ถอยนะ นะฮะไม่ถอยเหลี่ยมหลักมวยเต้นเป็นมวยเอกจริงๆแล้วดูการออกซ้ายแต่ละข้างแต่ละเนียนฮะ ต่อยยากฮะ ต่อยยากต้องขยันเตะให้เหมือนผุดผาดเนาะเตะซ้ายออกมาต้องเตะซ้ายหนูมันถึงเป็นซูเปอร์สตาร์ต้องเตะซ้ายอย่างนี้ฮะ อย่างนี้ ถ้าเราไปรีรอมากเนี่ยคนดูมวยเขาก็ นะฮะเราต้องต้องต้องเรียกขึ้นมานี่เพชรทวีนะครับต้องเปิดเกมฮะให้แขว่งนะฮะ ถ้าไม่แขว่งนะยังเนียนยังแน่นอยู่อย่างนี้เนี่ยฝ่ายแดงลำบากเอาเตะมาโดนข้อศอกฮะเจ็บไปนะ เอาเพชรอย่างนี้ฮะป้องกันตัวไว้เห็นไหมฮะอย่างเงี้ยทำทำให้ เกมชกเนี่ยต้องเตะซ้ายอืมอย่างเงี้ยมวยก็นี่ มวยไอ้เจ้าลงทุนนี่ก็ลงจริงวันนั้นไอ้เพชรทวีเดินเข้าไปเอาทำไมชวนทะเลาะเนี่ยดูตั้งรับเอาเข้ามาอืมแข้งซ้าย โอ้น่ากลัวจริงเห็นไหมเตะแล้วคาเลยเนี่ยดูจ้องเอาเนี่ยดูต้องโอ้โห โอ้โห ฮะมวยตัวนี้ผมกลัวฮะไอ้เจ้า สามเอ นี่ผมถือว่าเขาเป็นมวยที่มีหลักการชกดี มีการยืนที่ดีแล้วไม่ค่อยออกอาวุธเนี่ยสำคัญเก็บอาวุธก็โอ้ฟันซ้ายเนี่ยต่อยเถอะครับเตะเถอะครับแล้วเป็นมวยเอกเองนะเสียเนาก็จะรวยอยู่รวยแล้วอะรวยต่อไปอีกเรื่อยๆเตะซ้ายต่ออื ทั้งฟันทั้งหักเลยลูกนี้นะฮะเสียหลักนิดหนึ่งคู่ขี้กันตลอดฮะ ราคาจะอยู่กับน้ำเงินนะมวยข้ามศึกมานะครับจากฝั่งลุมพินีก็มาชกกับฝ่ายแดง ฮะ นี้หน้าตาดีรูปหล่อนะจากทุ่งสงฮะโอ้โหหล่อ แข้งขวาเข้าไปบ้างแล้วล่ะนะแข้งขวาเข้าไปบ้างแล้วเอาแข้งซ้ายว่าไงนะอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยยากตรงนี้เตะแล้วคา ไอ้เจ้าสามีอือหือ หลบสถานนี่แข้งซ้ายเตะแข้งนะฮะไม่ได้เตะที่ที่เท้าเลยเตะแข้งแน่นๆเนียนๆเลยอืม เป็นยังไงเนี่ยวันนั้นคนแน่นฮะอยากจะดูมวยลุมพินี ฮะชกกับมวยราชดำเนินอยากมวยศึกเพชรยินดีชกกับศึกวันทรงชัย วันนั้นก็ข้ามมาชกกันที่จริง มวยเป็นประเพณีระหว่างมวยยกทีมลุมพินีกับราชดำเนิน วันนั้นก็ผมประกบกับคู่ขี้สูสีกันทุกคู่ฮะ แล้วก็เผอิญ ฮะฝ่ายจะชนะได้ราชดำเนินก็พลิกล็อกฮะ ไม่ได้เอาเปรียบเลย นะฮะไม่ได้เอาเปรียบนี่นี่น้ำเงินก็เป็นต่อตลอดนะฮะ ท่านดูดีๆฝ่ายน้ำเงินเนี่ยน่ารักไหมฮะ มวยตัวนี้ถ้าเป็นภาษามวยภาษาโปรโมเตอร์น่ากลัวนะฮะเดี๋ยวก็เตะซ้ายแล้วก็มีหลักดีเนี่ยเห็นไหมฮะแข้งซ้ายนี่เผอิญเป็นยอดมวยคนหนึ่งเหมือนกันคือเพชรทวี จากภาคใต้ฮะขนาดปกรณ์นะฮะโอ้โหอย่างนี้เนี่ยขนาดรุ่งเรืองเล็กเนี่ยนะฮะขยันฮะเด็กเดินเข้าไปเอออย่างเงี้ยหลักเห็นไหมฮะ ผมบอกว่าแพ้ชนะใครก็ได้ สามเอนี่อือเตะซ้ายแข้งเข้าไปเนียนโอ้โห นะฮะอย่างนี้อืมเนี่ยถ้าเจอกับปกรณ์เป็นไง ฮะสามเอแล้วเพชรทวีนี่ไปเจอกับทางไอ้เจ้ารุ่งเรืองเล็กเป็นไงท่านอย่างนี้มวยเขาอยู่ในชุดเดียวกัน อยู่ในเซตเดียวกันแฟนมวยได้ดูมวยดีๆฮะหน้าเสือโอ้โหถีบโอ้โห ลูกนี้มามันเย้ยหยันเหลือเกินนะ อืมหักมุมอีกเหลี่ยมฮะใช้ท่อนแขนข้างขวาดึงไม่ล้มมาล้มแล้วอายนี่ยกที่สี่โอ้โหคู่นี้เบียดกัน ตลอดฮะ มวยทุกคู่ตั้งแต่ท่านดูตั้งแต่คู่หนึ่งมาเนี่ยพลิกล็อกนะฮะเกือบทุกคู่แล้วเขาจะเบียดกันอยู่เนี่ยแฟนมวยวันนั้นเหงื่อท่วมเลย วิกแอร์ก็นั่นนะคุณชูเจริญยังอยู่มุมแดงเลยดูเพชรทวีที่เอาเตะเข้าไป ฮะ สามเอ โอ้โหวันนั้นถึงเงินนะเสียเนาข้ามมาด้วยอืมสับศอกซ้ายเตะซ้ายเร่งแล้วทีนี้เอาเพชรทวีไม่ฟังแล้วเอาหมัดขวาเข้าไปฮะทะเลาะไม่เลิกตีเข้าไปอีกเอาเอาเพชรเอาเจ้าสามเอเอาเตะซ้ายเข้าไปเอาบ่อย่านแทงเข้ามาเกาะเข้าไปอีกเอาติดเข้าไปเตะซ้ายไม่ได้ติดเข้าไปติดเข้าไปเตะขวาเข้าเตะขวาเข้าไปเอาติดเข้าไปอีกเพชรทวีต้องติดเอายันไว้ไม่เป็นไรฮะอึ้งแทงขวาก่อนได้เปรียบเอา เอาสามเอก็บังไว้ฮะแทงแล้วคาเลยคาเลยเพชรทวีผมไม่คากับคุณเดินไปแล้วเดินชนะใจคนดูคนดูตบมือทั้งสนามแล้วเอาเดินเข้าไปตอนนี้นาทีทองฮะใครเป็นต่อเป็นรองอือเตะเข้ามาแล้วเอ้ายังไงโอ้โหน่ากลัวจริงนักมวยทั้งคู่นี่สมเลยฮะอีกฝ่ายเตะตั้งรับตั้งรับโอ้อีกฝ่ายเดินไม่หยุดเนี่ยโอ้โหอย่างนี้ยุ่งแล้วนะฮะฮะจากการเป็นต่อนิดหน่อยตอนนี้ชี้ไปทางฝ่ายแดงแล้วนะยังต้องออกอาวุธแล้วสามเอตีเข้าไปเพชรทวีตีซ้ายตีซ้าย เตะซ้ายเข้ามาเก็บอาวุธได้แล้วเอาเพชรทวีดันเข้าไปตีได้ไหมตีไม่ได้เตะขวาเข้าไป เออเอายิงเดินอืมล็อกอืมในเป็นไงตีอืมอย่างนี้อ่าเสียงเฮประกอบโอ้โหหมดยกที่สี่ เอาละฮะอย่างนี้นะฮะจากการที่ได้เปรียบสามยกเตะเข้าไปแน่นนะต้องขยันเนี่ยผุดผาดน้อยอย่างนี้นะฮะสวยแต่ต้องขยันเสียดายเสียเนานี่แน่ มาแข้งขวาสวยเพชรทวีก็ต้องหลักอย่างเงี้ยมวยเอกด้วยแต่ ยกห้าแล้วยังพยายามอีกเอ้ยคุณเนน แฟนมวยเขาเนี่ยเนี่ยบ่อย่านเลยมวยภาคใต้หัวใจเกินร้อยรูปรอด้วยนะเด็กคนนี้ นะแต่หัวใจเพชรซื่อสัตย์สุจริตต่อยเป็นแสนเดินขวาเข้าไปเดินไม่หยุด ถ้าหยุดแล้วอาจจะโดนแข้งซ้ายได้ไม่หยุดนะเอาเอาสี่ยกได้เปรียบแล้วเดินเข้าโอ้โหลูกนี้เอาเดินเข้าไปรับแข้งหรือเปล่าต้องไม่รับแข้งด้วยนะตีซ้ายตีขวาเดินไปเกาะผลักเข้าไปโอ้โหลูกนี้เข้าตาแล้วเอาเตะซ้ายสองทีเบิ้ลเข้าไปเอาไม่หยุดด้วยไม่หยุดด้วยสี่ยกได้เปรียบเดินเข้าไปอีกเอาดันเข้าไปตีซ้ายเอา สามเอว่าไงอืมคาไว้อยู่นั่นคาคาต้องทำ คาต้องทำเตะซ้ายคาไว้แม่เสียดายเบิ้ลสักสองสามทียุ่งนะเนี่ยอย่างนี้ไม่แน่แล้วสิหลังต่อยยากฮะมือหนึ่งพิงเชือกมือหนึ่งถอยไปมือหนึ่งเตะเอาดันเข้าไปเอาอย่างนี้แทงซ้ายเข้ามาเอาเข้าไปเอานี่แหละฮะได้เปรียบตรงนี้เองฮะฮะ เพชรทวีเอาละอย่างนี้ผมรู้แล้วผมเดินไปเดี๋ยวผมถูกเตะผมดักคุณมั่งละ อ่ามวยที่เอาชนะแล้วสิอย่างนี้จะได้เปรียบเนี่ย ดูท่าทางนะท่าทางจากบนเวทีใครเอ่ยแดงหรือน้ำเงินเออพลิกล็อกอีกคู่สี่คู่ท่านผู้ชมที่เคารพ ดูมวยวันนั้นยิ้มฮะเด็กรูปหล่อหน้าตาดีสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะ โอ้ยพลิกล็อกกว่าจะชนะได้ก็เหนื่อยครับ